And action ค่อยๆหันมองหน้ากันนะถ่ายรูปเสร็จค่อยๆหันมาเวฟมอง เวฟหัน เออจ้องตากันจ้องตากันเออ แล้วก็ไอเวฟจับมือน้องเออ เอาโทรศัพท์ลงด้วยเออ อ่า พอจับแล้วก็วางเออจับมือกันเออแล้วก็มองไปข้างหน้า เออมองไปยิ้มมีความสุข ยูกิยิ้มนะเออ เรามีคนรักเรานะเออ โอเคไหม
เอาแอคไปเมื่อกี้มอง
เออ แล้วก็หันมองหน้ากันเปิบอีกทีนึง
ห้องทำนอน
เดี๋ยวได้อย่าลืมโดนนะ ใกล้ๆก่อน
เอาให้ตรงนี้โอเคก่อนถ่ายเป็นของ
อ่า
ไม่ได้เที่ยวจริงจัง
อืม อืม คัด